สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง RB Review อีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชมรถยนต์ที่หลายคนรอคอยกับ Toyota Yaris 2025 โฉมใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวในไทยได้ไม่นานนี้เองครับ ถ้าพูดถึง Yaris เชื่อว่าหลายคนคุ้นเคยกันดีในฐานะรถอีโคคาร์ที่ทั้งประหยัดน้ำมันขับง่ายและดูแลง่ายมากๆแต่ในปี 2025 นี้ Toyota เขาไม่ได้มาเล่นๆครับ เพราะมีการปรับดีไซน์ใหม่ทั้งภายนอกและภายในรวมถึงเทคโนโลยีที่ใส่มาแบบจัดเต็มมากขึ้นกว่ารุ่นก่อนดีไซน์ด้านหน้านะครับ ต้องบอกเลยว่าดูสปอร์ตขึ้นเยอะ กระจังหน้าทรงใหม่ไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์เฉียบคมพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ดูพรีเมียมขึ้นบอดี้มีความเพรียวลมมากขึ้นฝากระโปรงหน้าเรียบเนียนแต่ยังคงเอกลักษณ์ของ Yaris ไว้ได้ดีล้อแม็กก็มีให้เลือกตั้งแต่ 15 ไปจนถึง 16 นิ้วแล้วแต่รุ่นย่อยส่วนภายในห้องโดยสารก็ได้รับการอัปเกรดไม่น้อย หน้าจอ Infotainment แบบสัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แล้วนะครับแถมวัสดุในห้องโดยสารก็ดูดีขึ้น มีการเล่นสีทูโทนในบางรุ่นย่อย เบาะนั่งก็ปรับดีไซน์ใหม่ให้นั่งสบายขึ้น พื้นที่โดยรวมยังคงกว้างขวางตามสไตล์รถแฮชแบ็กขนาดเล็กในส่วนของขุมพลัง Yaris 2025 ยังคงใช้เครื่องยนต์ 1.2 ลิตร Dual VVTi เหมือนเดิมนะครับ ให้กำลังประมาณ 92 แรงม้า แต่มีการปรับจูนใหม่ให้ตอบสนองดีขึ้น และผ่านมาตรฐานไอเสียยูโร 5 แล้ว และที่สำคัญคือประหยัดน้ำมันมากขึ้น อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 23-24 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวระบบความปลอดภัยก็จัดเต็ม Toyota Safety Sense มีมาให้ทั้งระบบเตือนก่อนการชน กล้องหน้าพร้อมระบบอ่านป้ายจราจร ระบบควบคุมความเร็วแปรผันอัตโนมัติ และมีถุงลมนิรภัยรอบคันถึง 7 จุดในบางรุ่น สำหรับราคานะครับ Toyota Yaris 2025 เปิดตัวที่ประมาณ 569,000 บาทไปจนถึงรุ่นท็อปสุดที่ราคา 699,000 บาท โดยรวมถือว่าเป็นรถอีโคคาร์ที่คุ้มค่ามาก และเหมาะกับคนเมืองหรือมือใหม่หัดขับสุดๆ ถ้าเพื่อนๆ คนไหนกำลังมองหารถที่ขับง่ายประหยัดน้ำมันมีดีไซน์ที่ทันสมัยและดูแลง่าย Yaris 2025 ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากครับ ใครที่สนใจหรืออยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติม ก็สามารถเข้าไปดูที่โชว์รูมโตโยต้าใกล้บ้านได้เลยนะครับ หรือถ้ามีอะไรอยากให้เรานำมารีวิวเพิ่มเติม คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง RB Review ของเราด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ